กรมควบคุมโรคแนะ 10 ข้อป้องกันโควิด -19 เข้าบ้าน กรมควบคุมโรคเปิดเผย 10 ข้อแนะนำสกัดโควิด -19 ไม่ให้เข้าบ้าน ให้ทำทันทีเมื่อกลับถึงบ้าน หลังสถานการณ์ช่วงนี้ยังคงไม่ดีขึ้น นายแพทย์โสภณ เอี่ยมสิริถาวร รองอธิบดีกรมควบคุมโรค เปิดเผยว่า เนื่องจากช่วงนี้เชื้อโควิด -19 มีการแพร่กระจายในวงกว้างทั่วประเทศ มีผู้ติดเชื้อรายใหม่กว่า 10,000 รายต่อวัน จึงขอแนะแนวทางปฏิบัติ 10 ประการ เพื่อให้ประชาชนนำไปปฏิบัติทันที หลังออกไปทำกิจกรรม หรือทำธุระนอกบ้าน แนะ 10 แนวทางปฏิบัติทำทันทีเมื่อถึงบ้าน ดังนี้ 1. ทำความสะอาดรถยนต์ทุกครั้งหลังใช้งาน โดยใช้น้ำผสมผงซักฟอกทั่วไป หรือน้ำยาฆ่าเชื้อ เช็ดทำความสะอาดที่ปิดเปิดประตูรถ และห้องโดยสารภายใน เช่น เบาะที่นั่ง พวงมาลัย ปุ่มเปิดปิดแอร์ วิทยุเป็นต้น 2. เก็บรองเท้าไว้นอกบ้าน นอกห้อง 3. ถอดหน้ากากอนามัยใส่ถุงให้มิดชิด และทิ้งในถังขยะที่มีฝาปิดแยกเฉพาะ 4. เช็ดทำความสะอาดกระเป๋า โทรศัพท์มือถือ นาฬิกาข้อมือ แว่นตา กุญแจบ้าน กุญแจรถ ด้วยน้ำยาฆ่าเชื้อ 5. ล้างมือฟอกสบู่ นานอย่างน้อย 20 วินาที 6. หลีกเลี่ยงการสัมผัสสิ่งของในบ้าน หรือนั่งบนเก้าอี้ โซฟา ก่อนอาบน้ำ 7. ไม่สัมผัสสัตว์เลี้ยง หรือบุคคลในบ้านก่อนอาบน้ำ 8. แยกเสื้อผ้าที่ใส่ไปนอกบ้าน ออกจากเสื้อผ้าที่ใช้ใส่ในบ้าน ไม่ให้ปะปนกัน 9. อาบน้ำสระผมทันที 10. เมื่อรับประทานอาหารร่วมกับสมาชิกในบ้าน ให้ใช้ช้อนกลางส่วนตัวตักอาหาร
ติดต่อลงโฆษณาได้ที่ 0880900800 เพื่อติดตามข่าวสารที่นี่ก่อนใคร กด Subscribe กดเลย กดสิคะ กดเลยค่ะ